พังงา เมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขาและทะเลงาม ผืนป่าชายเลนกว้างใหญ่ และวิถีผู้คนที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ เสน่ห์วัฒนธรรมที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน วัฒนธรรมของพังงา คือภาพสะท้อนแห่งความหลากหลาย ทั้งชาติพันธุ์ ภาษา ศิลปะการแสดง และอาหารการกินที่ผูกพันกับวิถีท้องถิ่น บ้านเรือนสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีสในเมืองเก่าตะกั่วป่า ถ่ายทอดเรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีต ขณะที่วิถีชาวเลมอแกนก็ยังคงดำรงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อย่างงดงาม
มาแลกกับวัตถุดิบของชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านก็เข้าใจว่าถ้าไปที่วัด มันจะได้เยอะ เพราะว่าไปแล้วก็พวกหอยปูปลาที่เราหาไปมันหมด
พังงาไม่ได้มีเพียงความงดงามทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นพื้นที่ที่คนหลายเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน วันนี้พังงากำลังนำเสน่ห์วัฒนธรรมเหล่านี้มาสร้างสรรค์เป็นพลังใหม่ สร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างคุณค่าให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสินค้าเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ หรือกิจกรรมเรียนรู้ ที่เปิดโอกาสให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสประสบการณ์จริง ทุกชุมชนคือเจ้าของภูมิปัญญา และทุกคนคือผู้ร่วมสร้างอนาคต เมืองแห่งวัฒนธรรมที่มีชีวิต พร้อมก้าวสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ของโลก จากเสน่ห์วัฒนธรรมที่หยั่งรากลึก สู่การต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ พังงากำลังก้าวไปข้างหน้า ด้วยพลังของผู้คนและวัฒนธรรมอันงดงาม สู่วิสัยทัศน์ พังงาเมืองสร้างสรรค์